สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชชาแซ่ตั้ง ชื่อเล่นชื่อน้องยงยีค่ะ อายุ เก้า ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่งค่ะ เดี๋ยวน้องยงยีอยากจะให้ทุกคนนะคะ ช่วยน้องยงยีบูมหน่อยค่ะ อย่างเช่นนะคะ น้องยงยีบอกว่า just do it โอเค ให้ทุกคนตอบพร้อมกันว่า โอเค พร้อมกันนะคะ เอาใหม่ค่ะหนึ่งสองสาม just do it โอเค ค่ะ แล้วก็ A S go fly win ให้ทุกคนตอบพร้อมกันว่า go fly win และน้องยงยีบอกว่า just do it โอเค Come on fat everybody say white. Come on fat everybody say red. โอเคค่ะ เดี๋ยวช่วยน้องยีบูมด้วยนะคะ
แอนไว้อย่างเล็กแอนไว้ยังไม่
S K J Y S go five red.
A S ด้วย A
S go five red.
ไฟ
Seven โอเค
โอเค
Come on fat everybody say white. Come on fat everybody say red. Come on fat everybody say white and red.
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 White.
แดง